สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ มื้อนี้ก็มาหายายมีเนาะค่ะ ยายมีฝันแม่นค่ะงวดที่แล้วนี่เพิ่นก็ให้50เนาะค่ะ มันก็มาออก05เพิ่นก็ได้อยู่ค่ะได้บ่หลายดอกก็ได้พอฟังนี่ล่ะค่ะ พี่น้องมื้อนี้ก็มาตามต่อค่ะ ว่ายายมีเพิ่นฝันแม่นบ่ พี่น้องก็ฝากเข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ที่นี่ก็มาค่ะ ยายมีอยู่บ้านบ่ อยู่บ้านอยู่ค่ะ เพิ่นมาเพิ่นฝัน แล้วว่าซั่นมื้อนี้ก็เลยมาหาเพิ่นค่ะ จะแม่นคือเก่าบ่พี่น้องก็มาติดตามรับชมไปนำกันเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ
จ้า
เด็ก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 
สวัสดีครับ
เด็กเด็กสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับยังสวัสดีครั
คร บ
บ
บักหลาได้เลขบ่ลูกบักหลานอนฝันดีบ่
อย่าบ่ฝันบอก
ฮะ บักหลาได้ตัวใดฮะลูก
หาได้ตัวไหนบอกยายดู
บอกยายดูลูก
58นะ
โอ้ย ตัวยายบ่นี่
58 นะจะได้58เพิ่นว่า
ฮะ ได้ตัวใดก็ลูกว่าไหม
เออ มาแสดง
ว่าตัวใดว่าตัวใดก็ว่าไหมเด้อ
มาดู อยากได้ตัวใดก็
ว่าเด้อ
หาหยัง
หาหยัง
เว้าดังๆ
เอาดังๆแล้วให้เพิ่นได้ยินนำ
เพิ่นเว้าหันหน้าไปพุ่นเว้าดังๆ
หันมาทางนี้ลูก
58
<laughs> ให้ถือกเด้อ
เออ
ให้ถือกเด้อว่า 58
ยายถือเด้อ 58
เออ
อยากได้58อ่ะ
คือว่า 32ซั่นน่ะ
58นะ <laughs> ก็สิบอกหลายโตแท้ลูก
32นี่มันไม่อยาก
เนี่ย
มัน
เอามาเบิ่งยายมีบัดที่นี่ยายมีเพิ่นฝันว่าจังไดเนาะค่ะ
บอกอยู่เมื่อคืนว่า
พี่น้อง
เอ้ย
เอาลองฝันให้ฟังกันน่ะบัดที่นี่
กับฝัน ว่ามีก็มีคนมามัก แล้วถอดเสื้อเนาะผู้บ่าวบ่แม่นผู้บ่าวดอกไว้กลางคนนี่ล่ะ
ผู้บ่าวบอกผู้บ่าว จ้า
อันเดินมาถอดเสื้อมาแล้วสิมากอดแต่ว่าโอ้ยอย่ามาหากอดกันอยู่นำนี่เด็กน้อยหลายๆนี่ไปกอดเฮ็ดหยังถอดเสื้อเฮ็ดหยังใส่เสื้อว่าบอกเพิ่นน่ะ
เออ บอกเพิ่นใส่เสียเออ
ใส่ ก็บอกเพิ่นใส่เสื้ออย่ามากอดกันเพิ่นว่าพอแต่บอกใส่เสื้อแล้วจกเงินออกมาเป็นปึกอยู่ <laughs> เป็นปึกอยู่บัดนี้ก็เลยว่าโอ้คันมีเงินหลายก็ขอจัก2,000ได้เป็นหยังซื้อนมซื้อหยังให้หลานบอกเพิ่นน่ะบัดนี้ก็มีผู้เฒ่าผู้หนึ่งเดินมาเฒ่าๆดอกเฒ่า
เออ อย่าเฮ็ดอีพ่อใหญ่ลูก เออ เพิ่นมาเล่นนำบ่ค่ะ
ประมาณ 60แต่เพิ่นเดินมาจากไหนเพิ่นเดินมาแล้วเพิ่นก็มานั่งลงเพิ่นก็เลยว่าโอ้คันเงินหลายก็ขอจัก3พ่อใหญ่ขอจัก3,000ได้เป็นหยังเพิ่นว่าก็ขอนำคนที่ว่าเพิ่นมากอดนั่นล่ะ
อืม จ้ะ
บัดนี้เพิ่นน่ะก็เลยนับเงินให้3ใบแต่ว่าเพิ่นบ่ว่า3,000เด้ คนที่ให้น่ะเขาบอกว่า 3ใบ
อันผู้ ว่ามามักเฮานี่บ่
เออก็ผู้ที่ว่ามาก็มามักนี่แหละก็ว่าเอานี่เอา สามเพิ่นว่า เพิ่นเคาะใส่นี่ล่ะ ตะแคร่นี่ล่ะ เพิ่นว่าสาม
ค่ะ
บัดนี้เพิ่นก็เลยเอาให้เฮาอยู่ว่า เอาสองเพิ่นว่า ผลัดกันเข้าไปก็วางนี่ล่ะ ของผู้เฒ่าก็วางเรียงนี่ แล้วก็
32
วางให้เฮาอยู่นี่สอง เอานี่สองเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นว่า
จ้ะ เออ
อันเอาให้สองแล้วบัดนี้อันตักให้ดอกคือจั่งพวกแม่ยายนางพวกแม่ยายอันหยังก่อนเออข้างบ้านนี่ล่ะว่า
ซุมแม่ใหญ่ข้างบ้าน
อันโอ้ยคันได้แล้วก็ม้างซะเถิบเฮียนนี่เพิ่นว่า
อืม
บอกเฮานี่ม้างเถิบเฮียนนี่ล่ะ
เฮ็ดใหม่บ่ค่ะบัด
อันเฮ็ดใหม่ซะเพิ่นว่าคันได้เงินละ
อื ม
ก็ได้เงินล่ะเพิ่นว่าจั่งซี้บัดนี้เฮาก็เลยว่าโอ้สิม้างไปเฮ็ดหยังล่ะแม่ใหญ่เอาไว้คือเก่านี่ล่ะสิม้างไปเฮ็ดหยังก็อยู่ไปจั่งซี้ล่ะเฮาก็เลยว่าจั่งซี้
อืมค่ะ
เออบัดทีนี้ก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น
อื
โอ้ยว่า
ม
บ่แม่นเพิ่นสิบอกเลขเฮาอีกบ่ก็ยังว่า
จั่งว่า
ว่าสิซื้อ
เป็นตัวใดคันว่าม้าง32
อยู่ 32นี่ แต่ว่าเพิ่
เถิบเรือนเด้บัด
นบอกให้เถิบเฮียนเฮาก็บ่ตีเอาแล้วสิบ่ซื้อบ้านเลขที่ติบ้านเลขที่15
บ้านเลขที่15บัดทีนี้เพิ่นให้
/7 เพิ่นให้อันนั้นเพิ่นให้
3กับ2
3กับ2
บ่ได้ว่าพันแม่นบ่
เออบ่ได้ว่าพันเขาว่าเอานี่สามพ่อใหญ่สาม
บ่เคยให้ห้าบ่เคยให้ 58
เออ ก็ให้เฮานี่ก็วางเรียงข้างกันกับพ่อใหญ่นี่ล่ะว่าเอ้า
ค่ะ
นับมาสองใบละเอ้านี่สองแล้วว่าจั่งซี้แล้วเคาะข้างว่าสองเฮาก็ตีใส่32 23
อื ม ตีใส่ 3223
เออก็ลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่งวดนี้
ค่ะโอ้
เออก็ลองเบิ่ง
ลองเบิ่งเนาะ
เออลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่
เพราะว่างวดที่แล้วงวดที่แล้วเจ้าได้เทิงบนเทิงล่างบ่
บ่ได้แต่ล่างมันออกล่างเด้
ได้แต่ล่างโอ้แม่นเนาะ
เออบุญก็บุญบ่ออกก็บ่มันสิมาออกงวดนี้ซะ
จักว่า
ลองตามเอาหั้นแหล้ว
เนาะ
ลองตามดูว่าตัวละ20 10บาทเราก็ว่ากันไปว่าเออส่ำนี้ล่ะเออเลขมันหลาย
เนาะอ้าวก็ส่ำนี้ล่ะเพราะว่าเลขมันหลายเลขดังมามันหลายตัว
เลขดังมันมาหลายเออ
เราก็บ่กล้าซื้อตัวละหลายดอกเนาะ
เออก็ซื้อจั่งซี้ล่ะเออก็บ่ฟังก็ฝันได้แค่นี้แต่นั้นมาก็บ่ฝันอีก
เราก็ซื้อแต่พอฟังนี่ล่ะ จ้ะ อืม น้องโชกุนนอนเนาะบ่ได้จับข้าวสารเนาะค่ะ
ศพเพิ่นนอนบ่ได้กำข้าวสาร
อืม
คันบ่มามื้ออื่น
เพิ่น กำข้าวสารน่ะ
เออก็กำข้าวสารก็มาลองเบิ่งว่า
กำข้าวสารสิได้มาบ่สิมาลองเบิ่งเนาะ
เออเออก็เลยมา
ถ้าได้ห่ามื้อใกล้มื้อมันออกแล้ว
เบิ่งอีกรอบหนึ่งเออ
มื้อ
เราก็มารอบเช้าก็รอบนี้บ่นอน
มื้ออื่นก็วันที่ 15ยามมื้อเช้าแม่นบ่ค่ะ
เออก็ช่วงเช้าช่วงสายๆนี่
ช่วงเช้า อื
เราก็มาเบิ่ง
ม
ว่ามันสิเป็นจั่งใดสิเข้าบ่งวดนี้
สิเข้าบ่ค่ะงวดนี้เนาะ
อืม
เอาอั่นแม่มีเจ้าลองสรุปดูว่าเจ้าถ้าเจ้าซื้อนี่เจ้าสิซื้อตัวใด
3223
ตัวเดียวนี่เนาะค่ะเนาะ
ก็สิซื้ออัน
คือซื้อกลับส่ำนี้เนาะ
กลับกัน
กลับกัน 23 32ก็
เออ แต่ก็สิว่าสิซื้ออันเลข 5005ข้างบนลองเบิ่งอยู่สามตัวนั่น 905
เลข โอ้ 905น่ะบ่
กับ 605สิซื้อเออสิตามตัวเก่าเบิ่ง
เจ้าตามตัวเก่า อัน
บางเที่ยมันไปออกข้างบน
อืม
มันก็บ่แน่เดะบางเที่ยมันออกล่างได้ออกบน
เนาะคนก็ฝันอยู่เดะว่าเลขตัวเก่าตัวเก่าอิหยังจั่งซี้นะ
มัน
แต่ว่า
อาจจะออก
ย้าน
50ก็ได้จั่งซี้
อืมเขาเจ้าก็ว่าเลขจะมีศูนย์จั่งซี้เนาะ
เพราะว่ามันออก 05 แล้ว มีศูนย์มื้อนี้ออก มันออกวันศุกร์มันต้องมีศูนย์
อืม
คันบ่ศูนย์ก็เลขออกข้างบนออกสูง
ออกสูงแม่นบ่
เลขสูงบนน่ะ
คันบ่ศูนย์แล้วก็ออกสูง
เออ
อืม
แต่เลขวันศุกร์อะ วันศุกร์มันสิมีศูนย์
จ้ะ จ้ะ
นั่นล่ะก็สิซื้อนี่ล่ะ
อืมตัวใดแน่ก็ค่ะเอ้าลืม
เอ้าก็สิซื้อข้างบนก็สิซื้อแต่5005แล้วก็950 650
เท่านี้แม่นบ่ค่ะ
เออ ข้างล่างก็สิซื้อ 3223 ตัวฝันนี่ล่ะ
32ตัวฝันนี่บ่ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าสิซื้อจั่งซี้
ค่ะพี่น้องก็ได้ฟังแล้วเนาะค่ะ ได้ยินเพิ่นเว้าแล้วเพิ่นสรุปว่าเพิ่นสิซื้อส่ำนั้นล่ะเพิ่นซื้อบ่หลายตัวดอกตัวละ10 ตัวละ 20 ส่ำนั้นล่ะค่ะ
เออ แต่ว่าเออตัวละ10 ตัวละ 20พอไปได้ฟังได้
ค่ะพอได้ฟังว่าซั่นเพิ่นว่า
บาเที่ยได้ถูกก็สิได้ซื้อนมซื้อหยังให้หลาน <laughs> งวดว่างหั้นก็ได้ซื้อให้หลาน
นม แม่นค่ะ แม่นอยู่ได้พอได้ซื้อนมอยู่เนาะว่างหั้น
เออได้นม ได้ขนม
ถูกทุกงวดบ่
เออก็เพิ่งเข้า
ก็ เลาหัวก็เข้างวดแรก
งวดว่างหั้น ตอนงวดแรกฝันน่ะไปตีผิดไปตีใส่90มันออก 19ซื้อ 9009มันออก 19เออก็
เออ อืม อืม นี่ นี่งวด 50น่ะเป็นงวดที่สองบ่
งวดที่สอง
งวดนี้งวดสิฝันนี่เป็นงวดที่สาม
งวดที่สาม ลองเบิ่งว่าเพิ่นสิให้เราบ่เพราะว่าเพิ่นว่าสามเพิ่นก็เคาะใส่นี่ล่ะวางใส่นี่ล่ะ
มันสิแม่นบ่ อืม
สามแล้วว่าเอานี่ของเจ้านี่สองแล้วว่า
อืม
สามกับสองนี่ล่ะก็เลยสิจับใส่กันว่า3223
เออเลาสิตีส่ำนั้นล่ะ
ตี
เลาฝันแม่นอยู่เดะเลามาอยู่บ้านเลาก็ได้แล้วเงินถูกเลข
แต่ว่าเออก็ลองเบิ่ง เออยังว่า
ครับตัวใดก็
ก็สิซื้อเลขตัวเก่า5005ข้างบน
505
เออก็เขียนใส่ออก
สิซื้อ บางหั้นมันออกล่างเลาเลยสิตามบน
เออก็ตามสามตัวนำ 950ก็ได้905ก็ได้แล้วแต่เราสิชอบเอาศูนย์อยู่กลางหรือศูนย์อยู่ท้าย
อืม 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 เจ้าตีผู้ใหญ่ผู้บ่าวผู้ชายนั่น
มันก็สิบ่คันว่าผู้ชายก็5
ห้า
6 5กับ6เนาะเขาตีเนาะ
เออๆๆแม่น
5กับ 6เราก็นำสี่นำสี่นำห้าก็
แม่น ก็
541ก็ได้540จั่งซี้ก็ได้
บ่เราบ่ตีไปหลายหลายมันหลายโตนำบ่
คันชอบนะก็แล้วแต่เออก็ซื้อถิ้มไว้อยู่4
ทัน <laughs>
450เอ๊ย451ถิ้มไว้ก็สิเอาบ้านเลขที่เราเราก็นำสี่เขาก็นำห้าอยู่แล้วเอาหนึ่งใส่ไอ้หลานน่ะหลานที่ว่าซี้ใส่50น่ะไอ้
อื ม เออ เออ อืม
มันสิใส่หนึ่งอย่างเดียวเดะงวด
งวดเนี่ย
เออหนึ่งจิ้มหนึ่งอย่างเดียว
อืม จริงนำอยู่หั้นล่ะแม่นบ่
จิ้มแต่หนึ่งมื้อวานนี่ก็ถามว่าได้เท่าใดเดี๋ยวยายถูกเลขเดี๋ยวยายสิซื้อนมให้
อือ
ก็จิ้มใส่แต่หนึ่ง
กินได้แต่หนึ่งว่าติโอ
เออเราก็เลยห้นึ่งใส่451ก็ได้คันชอบ
แม่นแม่นเนาะ
แล้วแต่
ค่ะ
5คูณ5ก็บ่เสียหายหลาย
บ่เป็น เออ แม่นอยู่กันไว้อะแม่นบ่เออแม่นๆค่ะ
แม่นบ่ เออได้ บาเที่ยได้มันก็ได้5บาทมันก็นั่นอยู่คันเราบ่มีเงินหลายเนาะเราก็ซื้อไปจั่งซั้นล่ะ5คูณ 5 10คูณ10ว่ากันไป
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะๆ
เออนี่ล่ะสรุปก็ได้แค่นี้ล่ะ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องก็ได้ฟังแล้วเนาะค่ะยายมีเพิ่นก็
<laughs> นี่
ฝันแล้วสรุปเลขแล้วเพิ่น
เนี่ย
ไม่ได้ 58
ก็ให้ตัวนั้นล่ะ หลานน้อย
บิ๊กไบค์ บิ๊กไบค์มาเบิ่งดู
หลานน้อย
แม่ก็กดเบิ่งอีก มื้อนั้นเพิ่นก็กดเบิ่ง
หลานน้อยได้อัน 58
58 เพิ่นว่า
เพิ่นนั่นเว้าบ่ทันได้เป็นน่ะ
ได้หยังนั่น เลขหยังลูก
เพิ่นนั่นเว้าบ่ทันได้เป็นน่ะเนาะลูก ถ้าเอางวดรุ่นเนาะ งวดนี้มันได้หลายแล้วเนาะลูกเนาะ
เดี๋ยวไว้งวดรุ่น
ไว้งวดรุ่นเนาะลูกเนาะ ค่ะ
เพิ่นก็บอกอยู่เด้ แต่ว่าบ่เข้า บอกอยู่กรุงเทพฯ
ค่ะ พี่น้อง คลิปนี้ก็จบลงเพียงส่ำนี้ค่ะ ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเนนี่แชนแนลค่ะ สวัสดีค่ะ